โอ้โห นะฮะ สวยๆนะครับเพื่อนๆ เท่าไหร่เท่าไหร่เอาเมาส์ผมหายเอานี่เจอแล้วสี่ร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับ Hot Fiesta นั่นเองนะครับในค่าย พี พี เนาะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าเกมก่อนเลยนะครับ นะก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเกมนี้นะครับก็สามารถซื้อ free spin ได้นะครับเริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ นะหนึ่งบาททุกเกมนะครับผมในค่าย พี พี นะครับ นะโอเคนะครับวันนี้ผมเตรียมงบเข้ามา สองพัน บาทเนาะนะครับผมซื้อเลยนะฮะ bet ยี่สิบ bet ยี่สิบก็น่าจะประมาณ สองพัน แหละเออ bet ยี่สิบ บาทนะฮะ ทุ่มหมดทุ่มไปหมดตัวเลยอะ มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ free spin นะครับเพื่อนๆ Hot Fiesta นะฮะเกมนี้ นะครับเป็นเกมที่ผมไม่เคยเข้ามารีวิวเลยนะครับไม่เคยทำคลิปเลยนะครับแต่ว่าเคยไลฟ์สดอยู่นะครับ มาเกมไอ้มาดีดมาดีดนะฮะ โอ้โหเก้าฟรีสิบสอง free spin ครับผม มานะครับไปเที่ยวงานวัดกัน มาครับ โอ้โห นะครับตอนนี้ ตัวม้ายังไม่ลงเลยเพื่อนๆ โอ้โหนิ่งนิ่งนิ่งเลยนะครับทุน สองพัน ไม่เอาแบบนี้นะฮะ <laughs> นะครับเราจะเจ๊งตอนแรกเลยไม่ได้นะ เฮ้ย นะนะครับผมวายมาสองตัวนะฮะ โอ้นั่นแหละนะครับสวยๆนะฮะ เข้ามาอีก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  โอ้โห เหลือสามรอบครับเพื่อนๆ โอ้โหดอกนี้ยังไงโอ้โหนะครับก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับเพื่อนๆมาเหอะมาเหอะมาเหอะโอ้โหดอกนี้สวยอยู่นะฮะ มาห้าร้อยสี่บาท โอ้ตายนะฮะ ถ้าเข้ามาแบบนี้บอกเลยว่าตายนะฮะ โอ้โห นะฮะ สวยๆนะครับเพื่อนๆ เท่าไหร่เท่าไหร่เอาเมาส์ผมหายเอานี่เจอแล้วสี่ร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนๆ โอ้โหก็จะไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะฮะ นะซื้อไป สองพัน นะครับขาดทุนไปเก้าร้อยกว่าบาทนะฮะโอ้โห นะครับดีที่ยังได้คืนอยู่นะนะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวซื้อต่อเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนออดหมุนก่อนแล้วกันเนาะ นะครับด้วยเบ็ดสิบบาทนะครับผมจะซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อน ใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับก็ไปลองสมัครนะครับไปลองสมัครแล้วก็ไปลองเล่นดูนะครับนะส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับผมสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Bonus Time อะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถนะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามนะครับขอเข้ากลุ่มกับแอดมินกันได้เลยนะครับนะหรือว่าอยากแบบเล่นเกมนี้นะครับแต่หาเกมไม่เจอนะฮะก็สอบถามแอดมินได้เหมือนกันนะครับผม นะครับแอดมินแบบว่านะครับผมรอให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ นะครับบอกเลยว่าไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวนะครับ นะดีดเหมือนเกมนี้แหละนะครับฮอตฟิต้านั่นแหละนะครับดีดเหมือนม้าตัวนี้แหละเออ นะครับ มา โอเคเดี๋ยวผมซื้อไปที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับนะตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเวลาเล่นแล้วนะครับนะสลับกลางวันบ้างกลางคืนบ้างอะไรเงี้ยนะครับนะบางทีกลางวันเล่นไปก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับผมก็มาเล่นกลางคืนบ้างอะไรเงี้ยอืม นะครับ มา มาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะได้กี่ free spin นะฮะแต่ถ้าที่ดูแล้วตอนนี้หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบเอ็ด free spin ครับเพื่อนๆ นะเปิดหัวมาสามนะครับแต่จบที่หนึ่งนะฮะ ไป มาดูว่ารอบนี้นะครับผมจะได้ตัว Y คูณมาแบบว่ากี่ตัวนะฮะรอบที่แล้วได้มาแค่สองตัว นะฮะเกือบไม่รอดด้วยซ้ำนะเพื่อนๆนะครับนึกว่าจะไม่มาเลยแหละเออ เอ้ยรอบนี้ก็เป็นเหมือนรอบแรกเลยเพื่อนๆเออมาแล้วหนึ่งตัว โอ้โหมาตัวเดียว ทำอะไรได้ครับผมขนาดมาสองตัวยังยังขาดทุนเลยเพื่อนๆ โอ้โหดูดิ เออนั่นแหละนั่นแหละเจ็ดสิบหกบาทไป เฮ้ยมาหน่อยเหอะ โอ้โหนะครับผมไอ้ม้าดิกระโหลกมาแค่ตัวเดียวเองเหรอ โอ้โหดอกนี้ดอกนี้ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆโอ้โหดูดิ นะครับมาเอาตอนท้ายนะโอ้โห ใครเขาเคย นะครับสิบเอ็ดบาท จะไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผม นะเหลือสองร้อยนะฮะมันน่าช้ำใจไหมล่ะนะฮะ โอเคนะครับผมจะเล่นต่อแล้วกันนะฮะ ไปที่เบ็ดสี่สิบบาทนะทุนสองร้อยบาทนะที่เหลือเนี่ยนะครับ กดไป นะครับถ้าแบบว่าเข้า free spin เองนี่ครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าก็ยากอยู่นะเพื่อนๆโอเคแปดบาทไป โอ้โหนะฮะ นะเท่าที่เห็นแล้วนะครับผม นะเกมนี้มันต้องซ้ำนะเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่ามันต้องซ้ำนะฮะ อืม นะครับก็โดนกันไปนะครับเกมนี้ นะครับบอกเลยว่าผมไม่เคยทำคลิปเกมนี้เลยนะฮะ นะครับเคยไลฟ์สดอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่เคยมาเล่นแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ย มารอบนี้นะครับเดี๋ยวซื้อต่อเลยนะฮะ เอาไปที่ สองพัน บาทนะฮะรอบนี้ถ้าไม่เข้าก็คือเลิกเลยนะฮะ นะครับนะมีได้มีเสียนะครับผมนะผมก็ไม่ได้แบบว่าจะเล่นได้ตลอดเวลาหรอกนะฮะ นะครับก็เล่นแบบ นะได้บ้างเสียบ้างอะไรเงี้ยนะครับ นะคนอะไรมันจะได้ทุกวันวะนะฮะ ไปฮะ free spin นะครับผมรอบนี้จะกี่รอบนะฮะเออเจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด free spin เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ มารอบนี้เราต้องลุ้นอย่างเดียวเลยนะครับขอให้วายลงเยอะๆนะฮะ นะครับลงสัก สี่ห้า ตัวนะครับผมนะ จะเป็นกำไรเลยแหละเพื่อนๆนะลงทีละตัวสองตัวแบบนี้ไม่เอานะฮะ มา โอ้โห นะครับผมหมดหวังแล้วแหละเพื่อนๆนะครับผ่านไปสี่รอบแล้วนะฮะก็ยังไม่มาเลยนะครับไม่มาสักตัวเลยนะฮะตัววาย โอ้โหรอบนี้ ทิ้งไว้กลางทางเลยเพื่อนๆมาสามร้อยสี่บาทมา คูณสองนะฮะคูณสองเข้านะฮะ เออมานะครับตอนนี้ม้ามาสองตัวนะเพื่อนๆสามตัว สามตัวน้อย อย่างน้อยเฮ้ยมาเต็มจอหน่อยเฮ้ย เต็มจอหน่อยเฮ้ยอือหือ นะครับจบแล้วแหละ จบแล้วแหละเพื่อนๆนะครับจบจริงครับสามร้อยสิบห้าบาทนะฮะ โอ้โห นะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับเกมนี้ นะครับผมใครที่แบบว่าพอที่จะแบบเล่นได้อยู่นะครับก็ไปลองเล่นกันเองแล้วกันเนาะเกมเนี้ย นะครับผมเล่นไปก็ขาดทุนนะฮะ บอกได้เลยว่าเล่นตอนไลฟ์สดนะครับก็ไม่ได้กำไรนะนะครับพอมาทำคลิปจริงๆก็ไม่ได้กำไรเหมือนกันนะฮะ นะครับถ้าใครที่แบบว่าแบบว่าดวงดีๆหน่อยนะครับก็ไปลองเล่นกันเองนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเล่นต่ออีกสักนิดนึงนะฮะจะหมดละ อ่ะโอเคนะครับอย่างที่เห็นนะครับผมก็นะครับสล็อตนะครับมันก็มีได้มีเสียนะครับถ้าใครที่แบบว่าจะเล่นคิดว่าจะเล่นได้อย่างเดียวนะครับผมก็ นะไปเล่นเว็บไหนนะครับผมบอกเลยว่ามันก็มีได้มีเสียหมดแหละนะครับนะครับจะเล่นได้อย่างเดียวเลยมันก็เก่งเกินไปนะครับเพื่อนๆนะครับขนาดผมเล่นเองนะครับทำคลิปทุกวันนะครับก็ยังมีได้บ้างนะครับมีเสียบ้างนะครับบางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้มากนะครับผมอยู่ที่จะเลิกหรือว่า นะไม่เลิกเล่นแค่นั้นเองนะครับ นะโอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่เล่นต่อแล้วนะครับนะถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะก็ไปลองกันได้นะครับเกมนี้นะครับอยู่ในค่าย พี พี นั่นแหละนะครับผมอาจจะเล่นไม่แตกนะครับเพื่อนๆอาจจะเล่นแตกก็ได้นะครับผมนะตอนนี้ทางเว็บก็ยังมีโปรอยู่นะฮะโปรยี่สิบเก้ารับร้อยอะไรเงี้ยนะครับนะก็เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับนะสำหรับนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ